ดีอาจารย์น้องซื่อนางวิดาคำจันเป็นนักศึกษาการเพทย์ที่นึ่งวันนี้น้องจะมาสาธิตเกี่ยวกับการสักดาเขาทาง i อเอมึกษาประวัติคนเจ็บก่อนคนเจ็บซื่อเม่แก้วอยู่3ัสปีมาจากบาสะพานใส่นกโคสาสซแฟ้บกระปันกยู่หองเบอร์เปดยังเบอร์สามใส่หิบพรอมาอรมนนอนไข่สูง มเลยั่งให้ซักยาฟาราชิตาโมนทำงานทันจเ,ขขเจ้าขาคนเจี๊ยสบายดีเลยสบายดีเมแม่แมออแซโโีแม่แก้ววันี้อายุสาสเก้าปีมาจากบ้านสะพานไท้นครสานออโดยไม่ังไม่ตายนา ว่าแม่ลดไข้รูปกรากยาให้แม่ดาแม่ลดไขเลือดลดเลดชีวิตเยียมบางคนก็ได้นี้แม่รอถายท้องจากนั้นาจะามากวดยาลอดยาว่ามั่นตรงกับเอกสารที่ทานโมซังโบ เมื่อกดเล้วเขาจะมา้างมือดางมือหาอนปกรณ์ดางมือแล้วๆเขาจะมาแกมอุปกรณ์อุปกรณ์ของเขาจะมีเป็นสืบซัมมี่เปียกซัมมี่แห้งเข้มดูดยาแสแรงแล้ปลา อดยาปลาซิติโมรเกอะแปดสามักคัวทาพา,ามีอังโกลมีพักมักส,สามัทีวัวมีเขาจะกินขิงละแล้วก็ลุกที่เขาจะ,ะ,ะ,าจะกินแหนมกลอดยาแล้วก็มีคุณมืด จะ,จะปวดเนว่ายานีบเป็นยาทิ่ที่ผานโมสั่งหรอโม,โมจากนั้นเราจะมาจะมาใส่ถุงมือ แ่กแม่น่อจะมาขอซัมมี่ขอก้อแปด๊ดพอก้อแป๊ดแม่ไจะมาดีเล คือเร็วๆฮวนดามากวดคืนยาวามันมีน้ำขังบริเวณหัวหลอดจ,จาโบดังนั้นเขาจะเอาสลีดเตียกเอาสลีดเตียกมาเซ็ตบนลคอ จะดูอย่า เขาจะเขาค่ะคุณเจตเลยโดยจากนั้นเขาจะตรวดโดนสาขาเรียรงตรงภาว้านี้ใอ้คิดเขาจะเป,เปิดเปิดเปิด ที่เราจะซักตอต้องแดงวนส่วน,นืชวนวนที่เดิมแปกระดูกบกซบท้ากระดูกสักต้มดนันเคร่วนที่สองแทะกระดูกสักต้มห้ากระดูกฟกซีนนท้าก,กากระดูกซากระดูดาการนุ่ ส่วนที่สี่แกลดูอริพัทยาค้าก็ดูโกคาร์ดันด้านนอกที่เราจะสร้จากนั้นเราจะมารายการกอง ทาใหยใจหาให้ใจื่มีอาการทันเื่อแน่นหนาเอิ่แน่ใจบขดูอเตอรเ่อยก็จะงาท่นจะรอค่ทง้ง้เก็ียอุปกรจะเก็งีุปกรณ์งเลยเราจะมา รอตูเมือมอเามาม่อแล้วเขาจะมาล้านข้ามมือ่อแล้วเขาจะมาตรดเม็ดตรวเมตดแล้วเขาจะมาบันทึกเซตเอกาสารเพืเก็บว้าา